สบายดียามมื้อแลงยามมื้อแลง แม่หมอนก็มาเฮือนเด้อลูกชายคนขยันข่อยพุ่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
หายทาน
หายทานนะ
มานอนเฮือนมื้อนี้เฮือนนางอ้นไฟฟ้าดับเบิดมื้อเลย สัญญาณก็บ่มีเลย โทรศัพท์ข่อยก็ยัง 10 ปลายเปอร์เซ็นต์บ่ได้ดอกวะ <laughs> เฮือนก่อนวะ <laughs> สิมานอนเฮือนกันได้อบ่อ้นเลยวะ มาพอดีเห็นทะเบิ่นเพิ่นหายถ่าน เพิ่นกระสอบถ่านเพิ่น เดี๋ยวไปนับ นับให้เบิ่งเด้อ งามแท้ๆถ่านนี่ โอ้ ดังนี่กล้าคักขนาดเลยได้ 3 6 3 6 9 12 15 18 21 24 27 28 29 29 สอบเลย ขายสอบหนึ่ง 40 บาท พี่น้องเอ้ย 30 ได้ 30 สอบเลย 40 บาทเงินไทยเด้อ 20,000 กีบ 40 บาทนะ 20,000 กีบ ขายจากกับเพื่อน กันไปส่ง 25,000 กีบก็ 45 บาทเนาะ กันไปส่ง ส่งแถวบ้านนี่นะ ส่งแถวบ้านนะ 25,000 กีบ กันให้ไปส่ง กันมาซื้อเองก็ 20,000 กีบ ว่าซั่นซะ เด้อ คันแม่นอยู่พุ่นนี่ อยู่ทางภาคห้วยพุ่นเด้อเนาะ แม่มอนรวยเละได้ขายถ่าน สอบสำนี้เท่าใดพี่น้อง คันอยู่ไทยนี่ สำนี้นี่ สอบเท่าใด ฮอดบ่ร้อย แม่มอนว่าอาจจะได้สอบละ 100 นี่เนาะ พอเห็นนั่นเขาหายจะทงหิวหิวนะ ทงละ 20 บาท พอดีปิ้งเทื่อหนึ่งก็พอดีเบิด ว่าซั่นซะ เบิ่งก่อนนี่ วนๆ นี่ บ่จะหนีไปไสได้นี่ เป็นหยังเฒ่าอันนั้น ยังเก็บโตอยู่บ่ เป็นเงาเงาๆ เฒ่าดำ หืม ดื้อหลาย นี่ สิได้อยู่ 30 ปลายสอบ ได้ 30 สอบแล้ว อยู่นี่ได้อยู่ประมาณสี่เนาะ ข่อยว่าได้ ได้อยู่สี่สอบบ่ หรือเท่าใด หรือสามสอบ ประมาณนี้แหละ ตารางดำก็บ่ยากดอกพี่น้อง สายยางล้างจีดเลย ล้างสบายล้างง่าย สายยางถึงพี้เลย ล้างออก ขี้ถ่านนะบ่ยากดอก ดำก็ได้ ล้างสบายล้างถ่านนะ พอดีได้ 34 สอบเด้อพี่น้อง ถ่านทะเบิ้ลข่อย ถ่านข่อยยังได้เป็นถ่านทะเบิ้ลดอก ข่อยจ่ายเงินหมดแล้วเงิน <laughs> ข่อยจ่ายหมดแล้ว นี่แต่ข่อยก็ไว้ขายกินกำไรข่อย ถ่านนี่ เป็นถ่านของแม่เมิด ถ่าน 100 กว่าสอบ เพิ่นเด้อ อยู่ในห้องก็เต็มอยู่ในห้อง คือได้ 100 ปลายสอบ ถ่านยังอยู่เดี๋ยวนี้ สิตุนไว้หน้าฝนจังหน่อยนี่ สิขาย สอบ 30,000 พุ้น จังหน่อย จังหน่อยนี่ ขาย 30,000 หน้าฝนแล้วมันอึดถ่านดังได้บาทนี่ ขาย 30 เขาขายอยู่นอก 35 40 ได้บาทนี่ แล้วก็เจ้าขายอยู่ห้านนะนะ เดี๋ยวนี้ก็แพงแล้วถ่านนะ งามงาม ถ่านงามมาเลย เบิ่งพี่น้อง คนขยันข่อย ค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่ จักเพิ่นสิแปลงอีหยังอันนี้ ฮะ ขุดคลองน้ำบ่ เฮ็ดอีหยังก่อนนี่
นี่แหละ กอยโปะเลย มันบาง
เออ เจ้าสิอันนะ เออ เจ้าสิขุดอัน ก้อยขี้ตมโปะเตาบ่
ดินไผไหวแล้วมันทับมัน มันก้อยไม้
เออ
แข็ง
เพิ่นสิเอาอัน เพิ่นสิก้อยเฮ็ดขี้ตมแล้ว ลวดเตานี่นะพี่น้อง ลวดเตาถ่านเพิ่นให้มันหนาๆ ว่าซั่นซะ ไม่อยู่บ่เซาเด้อ กินแล้วบ่ข้าวนะ
นี่นะ
กินข้าวต้มเอ็นในหม้อ คือยังอยู่ นี่แหละ จอกแจกเฮ็ดให้นี่แหละ บ่ได้อยู่ซื่อๆ เวียกเพิ่น <laughs> เอาใจใส่จะได้กับเตาถ่าน นี่เลย ลวดแล้วบ่ฮะ
ฮะ
ลวด เออ ลวดละเปียก เออ เออ เด้ ลวดใส่ละเด้ เด้ เออ
ก้อนดินมันแข็ง ไฟไหม้มันแข็งนี่
ดินไฟไหม้เนาะ มันแข็ง เออ เด้ มันก้อยขี้ตมลวดอันนี้ละนี่ ลวดเลย เออ มันเป็นก้อนแข็งบ่ บ่แบบขี้หินบ่มีบ่
ขี้ดินแหละ
เออ แข็ง ขี้ดินแข็ง ขี้ดินไฟไหม้ เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังบ่ เป็นหยัง คืองอยๆ แท้ เฒ่าดำน้อย เป็นหยังน้อ คืองอยๆ แท้ บ่ หึ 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 เป็นหยัง เธอเป็นหยัง หึ บ่ คือเป็นบ่ม่วนบ่ซื่นแท้ หึ หึ โอ้ เฒ่านี่ก็ปื้อ โอ้ มาเด้อ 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 เด้อ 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 เล่นกับโกโก้กันมันดำกันเด้อ กับเฒ่าดำน้อยก่อนเด้อ จะมาเล่นนำเพิ่นมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วคือฮอดเพิ่นเด้อ ไปกินนะแม่ ข้าวยังกินข้าวบ่เบิดนะ ไปแม่ ไปแม่ ไปกินข้าวแม่ อยู่เฮือนครัวนะ ไปกินข้าวนะแม่ ไปกินข้าวนะแม่ กินข้าวนะแม่ เออ ฮะนะ ฮะ มันก็เต้นขึ้นมานะ เต้นขึ้นมาให้ได้บาดนี้ อะไร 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 เออ พอ พอแล้ว บ่หยอกแล้ว พอแล้ว เบิ่งพี่น้อง คนขยันข่อย ค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่ จักเพิ่นสิแปลงอีหยังอันนี้ ฮะ ขุดคลองน้ำบ่ เฮ็ดอีหยังก่อนนี่
นี่แหละ ก้อยโปะเลย มันบาง
เออ เจ้าสิอันนะ เออ เจ้าสิขุดนั่น ก้อยขี้ตมโปะ เตาบ่
ดินไผไหวแล้วมันทับมัน มันก้อยไหม
เออ
มันแข็ง
เพิ่นสิเอาอัน เพิ่นสิก้อยเฮ็ดขี้ตมแล้ว ลวดเตานี่นะพี่น้อง ลวดเตาถ่านเพิ่นให้มันหนาๆ ว่าซั่นซะ ไม่อยู่บ่เซาเด้อ กินแล้วบ่ข้าวนะ
กินแล้ว
กินข้าวต้มเอ็นในหม้อ คือยังอยู่ นี่แหละ จอกแจกเฮ็ดให้นี่แหละ บ่ได้อยู่ซื่อๆ เวียกเพิ่น <laughs> เอาใจใส่จะได้กับเตาถ่าน นี่เลย ลวดแล้วบ่ฮะ
ฮะ
ลวด เออ ลวดละเปียก เออ เออ เด้ ลวดใส่ละเด้ ได้เถอะ
เออ ก้อนดินนี่ก็แข็ง ไฟไหม้มันแข็งนี่
ดินไฟไหม้เนาะ มันแข็ง เออ เด้ มันก้อยขี้ตมลวดอันนี้ละนี่ ลวดเลย เออ มันเป็นก้อนแข็งบ่ บ่แบบขี้หินบ่มีบ่
ขี้ดินแหละ
เออ แข็ง ขี้ดินแข็ง ขี้ดินไฟไหม้ เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยังบ่ เป็นหยัง คืองอยๆ แท้ เฒ่าดำน้อย เป็นหยังน้อ คืองอยๆ แท้ บ่ หึ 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 เป็นหยัง เธอเป็นหยัง หึ บ่ คือเป็นบ่ม่วนบ่ซื่นแท้ หึ หึ โอ้ เฒ่านี่ก็ปื้อ โอ้ มาเด้อ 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 เด้อ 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 เล่นกับโกโก้ เก็บมันดำกันเด้อ กับเฒ่าดำน้อยก่อนเด้อ จะมาเล่นนำเพิ่นมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วคือฮอดเพิ่นเด้อ ไปกินนะแม่ ข้าวยังกินข้าวบ่เบิดนะ ไปแม่ ไปแม่ ไปกินข้าวแม่ อยู่เฮือนครัวนะ ไปกินข้าวนะแม่ ไปกินข้าวนะแม่ กินข้าวนะแม่ เออ ฮะนะ ฮะ มันก็เต้นขึ้นมานะ เต้นขึ้นมาให้ได้บาดนี้ อะไร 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 เออ พอ พอแล้ว บ่หยอกแล้ว พอแล้ว ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดกับข้าวกินเด้อ อุ่นปิ้งปลาเด้อ ปิ้งปลาซื้อเมื่อวานนี่ เอ๊บ อุ่นปิ้งปลา นี่ เกลือข้าวเพิ่นโกโก้ ดำก็เอิ้นมากินก็เซยอยู่ เฒ่าดำเพิ่นก็จะเป็นอีหยัง บรรยากาศข้างนอก แดดจ้า แดดจ้าเลย นี่ขวัดถ่านจกถ่านอีกเมื่อคืนนี่ ถ้าเบิ่นเพิ่นจกถ่านอีกเด้อ สิได้ประมาณเดียวกันนั่นแหละ ดำเอ้ย ไปกินข้าวไหมดำ ไปกินข้าวไป พ่อแม่เกลือข้าวอยู่พุ่นไป ไปแม่ จะเป็นหยัง ฮะ ไปกินข้าวไว้ เบิ่งแม่ เบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่ง บ่สบายบ่ ฮะ จะบ่สบายบ่ เจ็บในไส หืม บ่ หืม บ่ ไปกินข้าวไป กินข้าวไป เกลือข้าวไปแม่ลูกไปแม่ โกโก้ มันกินได้โกโก้นะ ถ่านก็งามงาม ได้อีกประมาณ 30 ปลายพู้นแหละ อันนี้ก็ได้ ประมาณ 30 ปลายสอบพู้นแหละ งามอหลีถ่าน เบิ่งเพิ่นจกขึ้นมาหมดแล้วบ่ ไหม้บ่หมด เพิ่นได้ไหม้หมดแต่โธ่ นี่ละ 40-50 สอบ ลงไปเบิ่งก่อน เพิ่นเอาหมดแล้วบ่ ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินถ้าเพิ่น เฮิบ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  มันก็ลงเนี่ย ระวังไว้ย่าน ป้า เป็นอายตรวจตรวจ โอ้ หมดแล้วเนาะ ยังแต่ขี้ฝุ่นมัน ยังแต่ขี้ฝุ่นมันจะเอาขึ้น อู้ เป็นอายตรวจ ฮ้อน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 บ่ไหว เผาถ่านก็บ่ได้เฮิง 3 คืน 3 คืน 4 คืนก็ได้ขวัดโลดได้ บ่ได้ยาก จังได๋เพิ่นก็สิไปตัดอีกแล้วนี่ เพิ่นจกเครื่องสีแล้วก็สิไปตัดไม้เตรียมเอาลงเตาอีกแล้วนี่ หน้าฝนจักหน่อยนี่ ถ่านแม่มอนก็ได้สอบหนึ่ง 30 พันแหละ หน้าฝนจักหน่อยนี่ 10 สอบก็ 300,000 แหละ พอได้แก้ไขชีวิตการเป็นอยู่เนาะ นี่แหละ อาหารเสริม งานเสริมแม่มอนก็คืออันนี้แหละ เผาถ่าน เฮ็ดถ่านอยู่เฮือน นี่ หายเมื่อคืนนี่ นี่นะ 34 สอบ 4 สอบ 34 สอบ หมดนี่ 34 สอบ ยังบ่ได้หยิบ ก็แบบนี้แหละ ผลงานลูกชายข่อยแข็งครึ่งให้แม่ก็คือทาเบิลนี่แหละ มีผู้ใดแหละ มีลูกชายก็ดีไปแนวนึง อาศัยเหื่ออาศัยแฮงเขาเนาะ ผู้หญิงเพิ่นเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเด้ ก็ดีไปคนละแบบ ผู้หญิงก็แนวหนึ่ง ผู้ชายก็แนวหนึ่ง เกลือปลาก่อน อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ กิน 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 นั่นแหละ ผลงานเราคือกัน เรื่องพอได้แก้ไข พอได้กิน ชีวิตการเป็นอยู่ พอเพียง บ่ได้ยาก แม่หมอนนะ สำบาย อยู่กับทาเบิลสองคนก็สำบาย แข็งครึ่งให้แม่ พัดลมบ่ปิ่นก็ลาวเฮ็ดได้ ไฟบ่หุงก็ลาวเฮ็ดได้ ว่าซั่นซะ รถเพก็ลาวแปลง บ่ได้ยากหยังจักอย่าง เป็นทุกอย่าง ว่าอย่างใดเราสิบ่เป็น สิ่งที่เราบ่เคยเฮ็ดคือแปลงรถใหญ่รถหยังก็ยังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนั่นนะ รถจอกรถจักรนี่เป็นเบิด ว่าซั่นซะ เดินฟืนเดินไฟเป็นเบิด เอาฟืนเอาไฟเข้าเฮือนเข้าซานแล้วเฮ็ดเป็น อันนี้แหละมีลูกชายก็เป็นแนวนี้แหละ ไดบ่ปิ่นก็ลาวเฮ็ดให้ได้ มันก็อาศัยได้เนาะ คันเฮาสิไปจ้างผู้อื่นมาเฮ็ดจอกๆแก๊กๆ งานน้อยๆ น่ะ บ่มีไผมาเฮ็ดให้เจ้าดอกนะ เขาบ่มา เงินบ่หลายว่าซั่นซะ มันเป็นงานใหญ่ งานจอกๆแก๊กๆ เขาเลยบ่มา บางคน เฮ้ย พอดีปิ้งเลย หมากกระถินเขาก็เริ่มเป็นหมากแล้วเด้อ หมากกระถินบ้าน ได้กินแล้ว กินกับป่นกับแจ่วแล้ว ถินน้อย ถินบ้าน เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปนำกล้วยเครือใหญ่เด้อ <laughs> โอเค บาย